Say what? What do you want from me? 一二三 two two.
大家好สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Nancy อีกครั้งนะคะ วันนี้ Nancy จะพาทุกคนมาฝึกคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับไฟฟ้าเนาะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าเตี้ยน วันนี้เรามาฝึก ห้าคำดีกว่า คำแรก Nancy จะพาไปที่แบบจำเป็นเนาะทุกคนต้องคิดว่าน่าจะควรเรียนรู้คำนี้ก็คือหลอดไฟ หลอดไฟภาษาจีนพูดว่าเตี้ยนตึงเผ่าเตี้ยนตึงเผ่าแปลว่าหลอดไฟค่ะคำที่สองก็คือเรียกว่าทุกวันเราต้องดูเนาะทีวีทีวีภาษาจีนพูดว่าเตี้ยนซื่อค่ะเตี้ยนซื่อ แล้วก็คำที่สามก็จะเป็นจำเป็นสิ่งอันนี้ต้องจำเป็นเหมือนกันเนาะคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ภาษาจีนพูดว่าเตี้ยนเหนาเตี้ยนเหนาอ่าสามคำแล้วนะคะคำที่สี่ก็จะเป็นเตี้ยนหัวเตี้ยนหัวก็คือโทรศัพท์แต่ออกเตี้ยนหัวภาษาจีนจะออกแนวแบบโทรศัพท์บ้านเนาะอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวกับคำว่าเตี้ยนเอางี้ดีกว่าที่ต้องใช้จำเป็นเตี้ยนอิงเตี้ยนอิงจะแปลว่าภาพยนตร์นะคะโอเควันนี้เราได้ห้าคำแล้วเนาะยังไงลองฝึกกันดูว่าจะเราจะใช้คำจริงๆมันคำที่จำเป็นต้องใช้ที่สุดเนาะยังไงลองฝึกกันดูนะคะแล้วไงแวะมาอ่าคลิกมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe Nancy ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวบ๊ายบายก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 再见 บ๊ายบายยังไงฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ก็ยังโควิดอยู่เนาะจริงๆแล้ว Nancy ใส่หน้ากากนะคะแต่ว่าอันนี้คือแบบแอบมาถ่ายคลิปก็เลยถอดเดี๋ยวไม่สวยโอเคค่ะบ๊ายบาย take care ค่ะทุกคนบ๊ายบาย <laughs> ท้ายคลิปค่ะสวยๆท้ายคลิป